ให้ได้หลังจากที่เมื่อวานนี้หนองบัวพลาดท่าไปนะครับ ไปดูรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นนะครับมีนนท์ม่วงงามส่วนศูนย์หน้าคู่เป็นกาก้าบูกินยองจับคู่กับเมวินเดนลู ไปดูทางฝั่งทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี บ้านนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจไม่แพ้กันเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นพอสมควรครับ
เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดชุดสีแดงนะครับ นนท์ม่วงงามครับยังคงเฝ้าเสาให้กับทีมอย่างต่อเนื่องนะครับเปิดบอลยาวขึ้นมาครับ ส่วนนี้ของนนท์เราให้มาสวยเลยครับปาดมายูกุนยองแต่มันลึกไปหน่อยสุดท้ายต้องเคลียร์ออกไปครับ ตำแหน่งสุดท้ายครับมีเดช โอ้โหเปิดบอลของนนท์จังหวะนี้แม่นครับ
คือเป็นจังหวะที่มงเช็ดมาจากเมลวินสุดท้ายมาที่บาวอนตาปาจ่ายมันจะให้กับบูกินยองแหละครับแต่มันลึกไปนิดนึงครับติดมีเด็ดสกัดพื้นที่เลยครับ
ยังเก็บได้ครับเอาละครับกิติพัฒน์กิติพัฒน์เปิดมาเมวินมีเมวินโมงโอ้โห เนี่ยเหลี่ยมไม่ดีครับลูกนี้ โอกาสครั้งแรกของเมวินครับในเกมนี้
จากกราบซ้ายโยนเข้ามาที่จุดนัดพบ สิบสอง หลาจุดโทษพอดีครับแต่จังหวะโหม่งเนี่ยมันโหม่งยากนิดนึงเจอแนวรับของเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยหนุนไว้ก็ไม่ตรงกรอบครับได้โอกาสลุ้นแล้วสู่หน้าชาวเนเธอร์แลนด์แล้วครับเมวินเดนลู
เลือกทุ่มให้โจนาธานมงชงมาหาพื้นที่ยูกิบัมบะให้มาสวยครับสมยศหลุดขึ้นมาสมยศกระชากเข้ามาแล้วครับสมยศยิงเองมายิงเองไม่ผ่านนนท์ ยูกิพยายามจะมงซ้ำครับโดนไม่เต็มมงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ กิติพัฒน์ต้องเคลียร์ออกมาครับ เคลียร์ออกมาแล้วเป็นสุรวิทย์ครับ ให้มาที่เมวินเมวินหาพื้นที่กำลังจะครอสโดนเกี่ยวไปโจนาธาน โจนาธานไม่ผ่านเอฟสันปาทิซิโอเอฟสันเก็บได้พยายามจะตามเกี่ยวสมยศเอฟสันล้มไป ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมครับให้เป็นบอลของเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ
มาอีกแล้วครับสำหรับทางฝั่งทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ ดูภาพอีกครั้งครับคือมาคนเดียวเลยครับไม่มีใครมาประกบเลยจังหวะสุดท้ายยิงด้วยขวาแต่ไปตรงตัวทางนนท์ม่วงงามเลยครับและดูจังหวะฟาวล์อีกครั้งหนึ่งนี่ครับ คือสมยศเองยิงไปแล้วก็มาเสียฟาวล์ครับ
เปิดมาก็ยังโดนศิริศักดิ์ครับมงเคลียร์ออกมายังพยายามตามเก็บครับทัศนพงศ์แต่ว่าทัศนพงศ์เข้าฟาวไว้แล้วครับจังหวะนี้
ก็ไม่แปลกครับที่ทางฝั่งเยือนจะมา อ้าวแล้วเหมือนจะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องจาก ลูกฟาวล์แล้วครับเหมือนอธิบดีมองว่าเป็นการเปิดปุ่มครับส่วนเชียงใหม่ยูไนเต็ดเองก็ไม่พอใจครับ เดี๋ยวรอคำตัดสินจากผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับเป็นทางคุณกฤษตินสายสมบัตินะครับว่ามองเหตุการณ์นี้อย่างไรกลับมาที่ตำแหน่งประตูเลยครับดูภาพช้าอีกครั้งคือจังหวะนี้เนี่ยเป็นการเปิดปุ่มชัดเจนครับผู้ตัดสินเองก็ให้ฟาวล์เป็นที่เรียบร้อยแต่มีต่อเนื่องเลยครับของชุติพันธ์กับรณพีนะครับ คู่นี้อาจจะต้องเจอกันอีกยาวแล้วครับในเกมนี้
อาจจะมีการกระทบกระทั่งด้วยคำพูดนะครับ สำหรับคู่ของรณพีกับทางชุติพันธ์เลยครับ
มาจากเชียงรายแล้วครับชุติพันธ์นะครับ เพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้นแต่เกมนัดนี้มีหนึ่งใบเหลืองไปแล้วก็ต้องระวังครับ บรรดาแฟนบอลก็อยู่ใกล้ๆเลยครับเห็นภาพชัดเจนก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เกมมันคุกรุ่นมากขึ้น แต่ทุกอย่างอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับ จะออกมาเป็นแบบไหนสักครู่พอหลังจากฟาวล์ปุ๊บเป็นใบเหลืองมาแล้วล่ะครับยกมาแล้ว แต่อาจจะมีการพูดคุยเพิ่มเติมครับ ถือว่าเกมนี้ครบทุกรสชาติครับนอกจากการทำประตูที่มีทั้งสองฝั่งแล้ว
โอ้โห คือเหลืองทั้งคู่ครับแต่ว่ากลายเป็นเป็นเหลืองสองของทางชุติพันธ์เลยครับ โอ้โห แต่คราวนี้กลายเป็นทีมเยือนเสียเปรียบตัวผู้เล่นเลยครับ
เป็นจังหวะของเกมนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี เลยครับงานนี้งานเข้าแน่นอนครับ ก็เป็นจังหวะที่มาต่อเนื่องกัน หลังจากฟาวล์ไปแล้วละครับ
ตามเก็บจังหวะนี้ ธนวิทย์ ไหลบอลออกมาสุรวิทย์ สุรวิทย์โยนโค้งไปอยู่ที่เมลวินเมลวินถึงเอาได้มงแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับโอ้โห หกที่สองเลยครับ
คือขึ้นเกมมาแต่ละครั้งเนี่ยน่าสนใจครับว่ามีทั้งลูกเล่นบอลเรียดมีบอลยาวบอลเปิดกราบขวา ค่อนข้างหลากหลายแล้วครับสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะโหนไปนิดนึงสำหรับทางเมวินเดลูแล้วก็ไปเสียฟาวล์ใส่ผู้รักษาประตูของเชียงใหม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
วันนี้ก็เอาชัวร์นะครับจตุรงค์สมากร ชกออกมาก่อนครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับดาร์บี้แมตช์เมืองล้านนาครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเสมอกับเชียงใหม่ เอฟ ซี อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแต่ว่าเชียงใหม่ เอฟ ซี เหลือผู้เล่นสิบคนนะครับ เริ่มเกมครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับเชียงใหม่ เอฟ ซี เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนบ้างครับ ในชุดสีฟ้าครับเปิดบอลยาวขึ้นมาครับเชียงใหม่ เอฟ ซี แต่ว่าโดนศิริศักดิ์ไฝดงครับตัดออกมา เตะเปิดยาวขึ้นมาครับเตะเปิดมาก็ไม่มีอะไรครับเข้ามือนนท์สบายเลยครับ แต่ยังไปไม่ได้โจนาธาน โจนาธานต้องวนออกมาแล้วเปิดมาโอ้โห ณัฐชัยตัวเข้าฮอสพยายามจะสะกิดเปลี่ยนทางบอลแต่ไม่โดนบอลครับ
ได้ลุ้นเหมือนกันเลยครับทางฝั่งเชียงใหม่ เอฟ ซี คือบอลกระดอนพื้นหนึ่งทีเลยกะจังหวะไม่ถูกครับสำหรับทางณัฐชัยเลยครับ คือเปิดเข้ามาเนี่ยได้ลุ้นเลยแต่บอลกระดอนพื้นก่อนหนึ่งจังหวะและเข้าไม่ถึงบอลเลยครับดูลีลาของ
เปิดบอลขึ้นมาครับ บอลโด่งมาครับตกที่หน้ากรอบสมยศมงออกมาปอลิสต้าตามลงมาเก็บครับ ปอลิสต้ากระชากเข้ามาแล้วกระชากเข้ามาพลิ้วทีเดียวแล้วยิงเลยโอ้โหมาคนเดียวยิงคนเดียวโอ้โหแต่ไม่เข้ากรอบ
ได้โอกาสลุ้นครั้งแรกของเจ้าตัวครับในช่วงครึ่งเวลาหลังเปลี่ยนตัวลงมาแล้วยังสดอยู่ครับแต่ตอนจังหวะสุดท้ายที่จะยิงเนี่ยมันเข้าเท้าซ้ายต้องยิงขวามาเลย สุดปลายเท้าไปหน่อยครับบอลเลยข้ามคันไปเยอะครับ แต่ความวูบวาบเนี่ยมาแล้วครับ
ไหลให้กับธนวิทย์ครับ ต่อที่เมลวินเดอร์ลูเมลวินเดอร์ลูเปิดมาปอลิสต้าโอ้ยเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหไม่ครับ ยังไม่ได้ครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายบูกึนยองชาร์จไม่โดนเลยครับโอ้โห
ถือว่าเป็นจังหวะที่ได้ลุ้นอีกครั้งของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับคือจังหวะแรกเนี่ยไม่มีใครโดนบอลเลยครับแล้วก็มาถึงบูกินยองก็ไม่โดนเหมือนกันลูกเปิดของเมวินเดอลูที่โค้งเข้าหาประตูครับผ่านมาทั้งเอวันโดรผ่านทางจตุรงค์มาแล้ว
อะไรครับ ถ้าฝั่งนี้นะครับ
อีกนิดก็จะถึงทางทีมงานพยาบาลแล้วครับ
<laughs> ครับทุ่มเข้ามาครับโจนาธานเก็บได้ไหม คือโดนเบียดทุกมุมเลยครับพยายามจะตามเก็บก็เก็บยากครับโจนาธาน
คือโดนอยู่สองคนเลยครับแล้วคือพลิกได้จริงแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยมัน เล่นไม่ถึงแล้วครับ นี่ครับแล้วมีการค้ำนิดนึงด้วยครับผู้ตัดสินเลยมองว่าเป็นจังหวะฟาวล์ของเชียงใหม่ เอฟ ซี แล้วก็โจนาธานครับ
เชียงใหม่ยูไนเต็ด
ที่รออยู่
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเมลวินยิงลูกนี้ติดกำแพงครับแต่ยังได้แล้วยิงซ้ำอีกทีลูกนี้เฉียวเสาออกไปโอ้โห
สองจังหวะของเมลวินเลยครับจังหวะแรกเนี่ยยิงไปติดบล็อกจะลองยิงลูกเรียดครับไปติดพรชาครับย้อนมาอีกครั้งแต่งเข้าซ้ายและกด บริเวณกรอบ สิบแปดถึงยี่สิบ หลาแต่ก็ไม่ตรงกรอบครับสองจังหวะได้ลุ้นของเชียงใหม่ยูไนเต็ดโอ้โห เกือบไปเหมือนกันละครับ
ครับ ณัฐวิทย์ ทุ่มมา มีเดชเปิดมา แหมบอลมันไม่ถึงเรียวมาสมุระ เปิดยาวมาแล้วผู้ตัดสินก็ เป่า
โดยรายการแข่งขันครับเชียงใหม่จะเสมอกับเชียงใหม่
โอ้โหจบเกมเลยครับ เจ็ดนาทีเป๊ะๆครับ
เอฟ ซีไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับในศึก
ทำอะไรกันไม่ได้ครับคู่นี้เสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับทำให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดเก็บเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับมีหกสิบเก้าคะแนนตามหลังหนองบัวพิชยะจ่าฝูงสามแต้มนะครับ
ในนามของสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมในเกมนัดนี้นะครับ
ขณะที่เชียงใหม่ เอฟซีครับ